สวัสดีครับ กลับมาเจอกันนะครับในเรื่องของข่าวสารของลิเวอร์พูลกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นช่วงระยะเวลาของการปิดพักเบรกทีมชาติ แต่เรื่องราวร้อนๆของลิเวอร์พูลที่เป็นดราม่านาม่ายังมีมาให้เห็นกันอยู่หลายเรื่องเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกมาเปิดเผยความรู้สึกของกัปตันเฮนโดนะครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันหลังจากที่หลายคนไปคอรหาเขาว่าการย้ายทีมไปอยู่กับอัลอิติฟักเป็นเพราะเรื่องเงินขึ้นมา งานนี้นะครับเบื้องลึกเบื้องหลังก็กำลังจะเป็นที่ฮือฮานะครับในหมู่ของแฟนบอลลิเวอร์พูลกับบทสัมภาษณ์ของจอร์แดนเฮนเดอร์สันนอกจากนี้แล้วยังมีเรื่องที่น่าสนใจติดตามในช่วงท้ายๆตลาดของซาอุดิอาระเบีย กับการไล่ล่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะเอาไปร่วมทีมกันในซัมเมอร์นี้ของเลยหรือเปล่า หรือจะตกลงลงเอยกันยังไง ข่าวลือต่างๆ นานาในเรื่องของโมซาลาห์ยังมีมาให้เห็นกันอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนี้แล้วมันอาจจะเป็นข่าวอีกข่าวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจ เพราะว่าในเรื่องของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดส์นะครับอดีตผู้อำนวยการกีฬาของลิเวอร์พูลที่หลายๆคนนะครับมองเป็นผู้ปิดทองหลังพระตกเป็นข่าวแล้วครับว่าอาจจะกลับมาในทีมแอนฟิลด์อีกครั้งหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นทั้งไมเคิลเอ็ดเวิร์ดหรือจูเลียนวอร์ดทั้งคู่ถูกจับตามองว่าจะหวนคืนสู่แอนฟิลด์อีกครั้ง เพราะว่าการประเมินของยอร์กชมัคเคอร์กำลังจะเกิดขึ้น นี่ก็คือเรื่องราวต่างๆ นานาที่มันเกิดขึ้น ส่วนในเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะครับเรื่องของจอร์แดนเฮนเดอร์สันคงจะเป็นเรื่องแรกเลยนะครับที่ตอนนี้หลายๆคนเองกำลังมองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วสิ่งที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันเพิ่งออกมาพูดมันเกิดอะไรขึ้นมีเบื้องลึกเบื้องหลังตื้นลึกหนาบางอะไรหรือเปล่าก็ลองมาดูกันไล่เรียงความกันไปเลยนะครับก็ในดีลของจอร์แดนเฮนเดอร์สันมันเกิดขึ้นมาในช่วงระยะเวลาที่ลิเวอร์พูลนะครับเพิ่งคว้าตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และโดมินิกโซบอสไลได้สำเร็จ ซึ่งในช่วงเวลานั้นน่ะทุกคนกำลังมองว่าโอ้โหตอนนี้ลิเวอร์พูลได้สองตัวใหม่เข้ามาเสริมทัพแม้ว่ามันจะไม่เท่าจำนวนเดิมนะครับกับในช่วงที่ลิเวอร์พูลปล่อยนักเตะตัวหลักหลายๆคนออกไปไม่ว่าจะเป็นขายออกไปหรือต่อสัญญาหมดสัญญากับทีมก็ตามแต่แต่พอเรื่องราวของซาอุดิอาระเบียมาแป๊บเดียวเท่านั้นโอ้โหเรียกเสียไปเลยทีเดียวถึงสองคนนะครับทั้งฟาบินโญแล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันซึ่งเอาเข้าจริงๆเพิ่งจะมีการเปิดเผยกันออกมาหลังจากที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันย้ายไปอยู่อัลอิติฟักเนี่ยได้อยู่หลายเดือนและประมาณเดือนกว่าๆสองเดือนแล้วก็ลงสนามให้ต้นสังกัดใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยโดยไปร่วมงานกับสตีเวนเจอราร์ดแต่ในช่วงนี้คงมีเวลาว่าง The Athletic ก็จับมานะครับไม่สัมภาษณ์กันแต่เนื้อหาใจความมันน่าสนใจตรงจุดนี้ประโยคที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันพูดออกมาว่าถ้ามีใครสักคนหนึ่งนะครับซึ่งในที่นี้หมายถึงเจอร์เก้นคล็อปแล้วก็กลุ่ม เอฟ เอส จี มาพูดกับผมว่าเขาต้องการให้ผม อยู่ต่อเขาบอกเลยว่าบทสัมภาษณ์ที่กำลังเขากำลังให้สัมภาษณ์อยู่เนี่ยมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้แปลความหมายได้คือเขาอาจจะไม่ได้ย้ายไปอยู่กับอัลอิตติฟักก็ได้เพราะรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันได้พูดออกมานั่นก็คือว่าเขาเองได้รับสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างก็อาจจะเป็นการสังเกตสังการของเขาเองนะครับว่าตัวเขาเองเริ่มอาจจะไม่ได้มีโอกาสในการลงสนามมากนักนะครับหากยังอยู่ต่อกับลิเวอร์พูลแต่ส่วนหนึ่งเขาเองก็ยอมรับว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างตัวเขาเองกับบิ๊กบอสเจอร์เกนคล็อปเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีมากสนิทสนมกันมากทั้งคู่ให้เกียรติกันนะครับเราก็มีการพูดคุยกันบ่อยครั้งแบบตรงไปตรงมาด้วยในการที่เขาเข้าไปปรึกษาในเรื่องของข้อเสนอของอัลอิติฟักทั้งหลายเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าไม่มีเสียงสัญญาณตอบรับที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันจะสร้างความมั่นใจว่าเขายังจะสำคัญกับทีมต่อไปด้วยหรือเปล่ามันก็เลยทำให้ที่สุดแล้วมันก็ออกมาในรูปแบบของการเดินหน้าแล้วก็จบดีลในการย้ายทีมกันไปในที่สุดก็อีกมุมนึงถ้าหากเพื่อนๆจำกันได้เจอร์เกนคล็อปเองเคยเปิดสัมภาษณ์นะครับเปิดปากสัมภาษณ์ในเรื่องของการย้ายทีมของจอร์แดนเฮนเดอร์สันออกมาเช่นเดียวกันก็ในเมื่อว่าพูดออกมาในทำนองที่ว่าในเมื่อกัปตันเฮนโดอยากจะย้ายนะครับเขาเองก็ไม่ได้รั้งตัวเอาไว้ก็แค่นั้นเองแต่ทุกคนก็ยังคิดว่าเป็นตัวเลือกเป็นหนทางที่ดีของจอร์แดนเฮนเดอร์สันในการที่จะเดินหน้าต่อไปก็เอาเป็นว่าดูเหมือนว่าบทสนทนาทั้งสองฝั่งออกมาถ้าเอามานั่งเทียบกันแล้วดูมันขัดขัดกันอยู่พอสมควรถ้าจะขยายความให้มันมีปัญหามันก็มีปัญหาได้แต่ถ้าจะวิเคราะห์กันอีกมุมหนึ่งมันก็เหมือนกับว่ามันอาจจะมีความเข้าใจผิดในการสื่อความหมายกันหรือเปล่ามันก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันเพราะผมเชื่อว่าจริงๆแล้วถ้าเอากันตามเนื้อผ้าในมุมมองของผมเลยก็คือฤดูกาลหน้านะครับจบลงแล้วจะมีฟุตบอลยูฟ่าศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับรอบสุดท้ายเกิดขึ้นจอร์แดนเฮนเดอร์สันคาดหวังว่าตัวเองจะมีส่วนร่วมในทัวร์นาเมนต์นี้อาจจะเป็นทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติส่งท้ายของเขาก็เป็นไปได้ถ้ากรณีที่อังกฤษผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายไปได้สำเร็จนั่นหมายความว่ายังไงครับนั่นหมายความว่าในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ถ้าหากจอร์แดนเฮนเดอร์สันยังอยู่กับลิเวอร์พูลเขาจะต้องลงสนามอย่างสม่ำเสมอเพราะว่าในแดนกลางของทีมชาติอังกฤษเองก็มีดาวรุ่งโผล่ขึ้นมามากมายแต่จากบทบาทที่แท้จริงของจอร์แดนเฮนเดอร์สันในฤดูกาลใหม่นี้ก็ต้องยอมรับเหมือนกันนะครับว่าเขาอาจจะลงสนามให้กับลิเวอร์พูลน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วเหมือนกันก็ทำให้บทบาทของเขาอาจจะไปสวมอยู่กับตำแหน่งที่เจมส์มิลเนอร์ได้เคยทำเอาไว้เมื่อฤดูกาลที่แล้วนั่นอาจจะเป็นตัวประคองทีมเป็นตัวหลักตัวสำรองอะไรต่างๆนานาหรือแม้ว่ากระทั่งการลงมาเป็นตัวจริงโดนเปลี่ยนออกอะไรก็ตามแต่ก็อาจจะเกิดขึ้นในลักษณะนั้นแต่ถ้าจะให้เห็นว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันยังคงจะยึดตำแหน่งและเป็นตัวหลักของทีมต่อไปแบบระยะยาวๆเลยมันคงเป็นไปไม่ได้ถ้าหากมองในจุดนี้การย้ายไปอยู่อัลอิติฟักของจอร์แดนเฮนเดอร์สันก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมการที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันได้ค่าเหนื่อยจำนวน เจ็ดแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ตามข่าวเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เขาได้รับและคุ้มค่าแบบสุดๆถ้ามองในคนเป็นเจ้านายถ้าหากมันเป็นแบบนี้เป็นเราเราก็ไม่อยากจะรั้งไว้หรือเปล่าอีกอย่างหนึ่งคือเขาเองก็รู้อยู่แล้วว่าจะใช้งานทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันในฤดูกาลใหม่นี้ยังไงแบบไหนหรือจะต้องให้พูดตรงๆว่าเฮ้ยฤดูกาลหน้าคุณไม่ค่อยได้ใช้มึงแล้วนะมึง อยู่มึงก็ได้นั่งอยู่เฉยๆนะอะไรอย่างนี้มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ถ้าหากกัปตันเข้ามาปรึกษาพร้อมกับมีข้อเสนอต่างๆอย่างเงี้ยมาวางให้เห็นเนี่ยบางทีถ้ามองถึงอนาคตของจอร์แดนเฮนเดอร์สันบิ๊กบอสอาจจะเงียบอย่างที่ปกจอร์แดนเฮนเดอร์สันเข้าใจก็ได้ใช่ไหมครับว่าไม่เห็นมีใครรั้งกูไว้เลยอะไรเงี้ยจะไปรั้งยังไงก็ในเมื่อว่าทุกอย่างมันเป็นที่สิ่งที่ดีขึ้นและอาจจะเกิดขึ้นแล้วเป็นในแง่บวกสำหรับจอร์แดนเฮนเดอร์สันมากที่สุดก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันก็อาจจะเป็นในลักษณะแบบนี้แล้วก็มันอาจจะทำให้การขยายข่าวขยายความนะครับแล้วก็ทำเรื่องนี้ให้มันเป็นดราม่าขึ้นมาเรื่อยๆมีการตีข่าวเรื่องนี้ขึ้นมาเรื่อยๆในช่วงระยะเวลาที่ไม่มีอะไรจะนำเสนอแล้วตลาดนักเตะก็ปิดปิดพักเบรกทีมชาติพอดีเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับก็อาจจะเป็นเรื่องสำหรับสโมสรลิเวอร์พูลที่กลายเป็นดราม่าขึ้นมาก็ได้ผมยังเชื่อว่าในความสัมพันธ์จริงๆของทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันกับเจอร์เก้นคล็อปก็ยังน่าจะอยู่ในระดับที่ยอดเยี่ยมเหมือนกันส่วนสิ่งหนึ่งนะครับที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันเสียดายนั่นก็คือเขาไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ล่ำลาแฟนๆของเขาเลยนะครับอย่างยิ่งใหญ่เพราะว่าเป็นการย้ายทีมอย่างกระทันหันก็อยากจะบอกว่าอย่างนี้นะครับว่าในเรื่องของการล่ำลาแฟนบอลของจอร์แดนเฮนเดอร์สันยังไงยังไงในอนาคตข้างหน้ามีขึ้นแน่นอนในฐานะที่เขาเล่นให้กับลิเวอร์พูลเกินสิบปีแล้วก็ลิเวอร์พูลอาจจะจัดแมตช์เกียรติยศหรือ testimonial match ให้กับจอร์แดนเฮนเดอร์สันอย่างสมเกียรติเลยแฟนบอลเต็มสนามมีเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่มาร่วมเตะฟุตบอลกันแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ล่ำลากันอย่างเป็นทางการและยิ่งใหญ่เกิดขึ้นแน่ๆไม่ต้องห่วงสำหรับจอร์แดนเฮนเดอร์สันเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าเรื่องนี้เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งมันก็คงจะจางหายไปก็อยู่ที่บอกแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเรื่องของการที่จะตัดให้ทุกอย่างมันออกมาในลักษณะที่ตัวเองต้องการแล้วมันสามารถที่ทำให้ข่าวมันใหญ่โตขึ้นไปได้มันอาจจะเกิดขึ้นได้ก็ได้เหมือนกันนะครับในเคสของจอร์แดนเฮนเดอร์สันก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ซึ่งทุกคนก็เข้าใจกันดีและในเคสของโมฮัมเหม็ดซาลาห์กับอัลอิติฮัดตรงนี้คงต้องบอกว่าในส่วนของแฟนบอลก็แตกแยกกันออกไปสองส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือคิดเหมือนเจอร์เก้นคล็อปว่าอยากจะเก็บโมซาลาห์ใช้งานไปก่อนอย่างน้อยๆก็น่าจะถึงเดือนมกราคมหรือถ้าจะให้อีกหน่อยนึงก็ไปถึงตลาดซัมเมอร์จนจบฤดูกาลนี้ไปก่อนเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็น่าจะทำให้มีส่วนช่วยให้ลิเวอร์พูลนะครับกลับมาอยู่ในเส้นทางที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นอาจจะมีการคว้าแชมป์เกิดขึ้นส่งท้ายก็ได้หรืออาจจะเป็นการที่ยึดตำแหน่ง top four ของทีมกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลต่อไปอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกันนี่ก็คือในมุมมองอีกมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งก็เห็นว่าโอ้โหข้อเสนอแบบนี้ไม่รับก็บ้าแล้วโมซาลาห์อายุก็เยอะขึ้นยิงประตูจะได้ดีเหมือนเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้อยู่ดีๆฟลุกส้มหล่นสองร้อยสิบห้าล้านปอนด์อย่างเงี้ยเข้ามาอยู่ทีมเนี่ยเอาไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันหรือก็ฮึบเอาไว้นะครับขายโมไปเลยแล้วก็เดี๋ยวตลาดมกราค่อยไปซื้อก็ได้อะไรลักษณะแบบนั้นนะครับเอาไว้ก่อนก็อยากจะบอกว่า เสียงมันแตกออกไปในลักษณะนี้แต่ในแง่ของการทำงานในแง่มุมผมอยากจะพูดว่าในแง่มุมของเจอร์เก้นคล็อปในแง่ของการทำงานเขาเข้าใจดีแหละนะครับว่าในวงการฟุตบอลถ้าหากมีข้อเสนอที่มันมหาศาลแบบนี้มันยากที่จะปฏิเสธแต่อย่าลืมนะครับภาระหน้าที่ภารกิจที่เขาได้รับมอบหมายคือการพาลิเวอร์พูลกลับเข้าสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งเป็นภาคที่สองแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเขากำลังอยู่ในช่วงที่ปฏิรูปแดนมิดฟิลด์ของทีมนะครับแล้วก็สภาพทีมกำลังค่อนข้างจะลงตัวการซ่อมแซมซ่อมสร้างมิดฟิลด์ของเขาหลังจากที่เสียทั้งฟาบินโญไปเสียทั้งจอร์แดนเฮนเดอร์สันไปแบบนี้เพิ่งจะแก้ไขสำเร็จเองแล้วอยู่ดีๆก็จะต้องมานั่งปวดหัวกับเรื่องของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ขึ้นมาอีกมันคงจะเป็นไปไม่ได้ก็น่าจะยังอยากเก็บเอาไว้ใช้งานแล้วก็ยืนยันอย่างหนักแน่นเหมือนเดิมหลังจากนี้ไปตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมยังเป็นจุดที่น่าสนใจอะไรก็แล้วแต่มันจะเกิดขึ้นในช่วงเวลา timing นั้นอาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งจริงๆแล้วนะครับตามข่าวที่บอกว่าคณะของซาอุดิอาระเบียมาเพื่อพูดคุยกันเจรจาในเรื่องของการซื้อโมฮัมเหม็ดซาลาห์เอากันจริงๆในรายละเอียดลึกๆแล้วมันไม่มีใครทราบหรอกครับว่ามันเป็นอย่างไรเขาอาจจะคุยกันว่าเฮ้ยกูขอจองไว้ก่อนได้ไหมถ้ายูยังไม่ยอมขายชั่วโมงนี้ให้กับเราแล้วยูจะขายเมื่อไหร่ถ้าถึงตรงนั้นราคาจะเป็นยังไงแบบไหนมันอาจจะมีรายละเอียดแบบนั้นก็ได้ซึ่งไม่มีใครรู้เหมือนกันนะครับในมุมของลิเวอร์พูลอาจจะบอกว่าเฮ้ยค่อยๆกลับมาแต่ขอราคาเดิมได้ไหมอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่การนำเสนอข่าวการนำเสนอข่าวของผู้สื่อข่าวสำนักนั้นๆนะครับว่าอยากจะทำให้เรื่องนี้มันปั่นได้ใหญ่ขึ้นมาได้ขนาดไหนเพราะว่าจำนวนเงินมันสามารถที่จะทำให้น่าสนใจได้ในขณะเดียวกันหลายๆสำนักข่าวที่น่าเชื่อถือได้ก็ยังมองว่าลิเวอร์พูลเองยังใจแข็งอยู่นะครับยังใจแข็งกับเรื่องนี้ถามว่าอยากได้ไหมมันก็คงอยากได้นั่นแหละมันก็ไม่มีข้อเสนออันไหนที่มันจะกลับมาแล้วดูยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ได้เท่านี้อีกแล้วหรือเปล่านะครับมันยิ่งกว่าถูกหวยอีกนะครับงานนี้แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เข้าใจทางด้านอัลอิติฮัดเลยก็คือมีเวลาตั้งเยอะแล้วทำไมถ้าอยากได้จริงๆทำไมต้องมาเอาตอนแบบเวลาแบบนี้เข้าใจใช่ไหมครับเพื่อนๆผมเชื่อโอกาสที่โมจะไปอ่ะคล้ายๆในทรงกับฟาบินโญหรือจอร์แดนเฮนเดอร์สันอ่ะมันมีอยู่แล้วแหละแต่ทำไมเพิ่งมาตอนที่จะเอาจริงจังในช่วงของท้ายตลาดและที่สำคัญเลยก็คือการเจรจาต่อรองของทางซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็ไม่ได้เป็นรูปธรรมชัดเจนมีการแบบการสอบถามกันลักษณะของปากเปล่าสอบถามแยบแยบอะไรอย่างนี้ซะมากกว่าด้วยเพราะเจอร์เกนคล็อปเองก็ยืนยันอยู่แล้วนะครับว่าเขาไม่ได้เห็นข้อเสนอนี่ว่ามันจะมีอะไรมาเพราะฉะนั้นเขาก็ยืนยันเป็นครั้งที่ร้อยครั้งที่ล้านของเขานะครับครับจากบทสัมภาษณ์ว่าก็กูบอกว่ากูไม่ขายตอนนี้โมก็ยังอยู่กับเรานั่นแหละคือไม่รู้จะตอบยังไงแล้วนะครับก็ตอบได้คำเดียวว่าไม่ขายในขณะเดียวกันมุมของเพื่อนๆก็ออกมาให้ข่าวเช่นเดียวกันโดมินิกโซบอสไลก็บอกว่าเขาคุยกับโมโมก็บอกโมอยู่ต่อนี่อะไรอย่างเงี้ยครูแอนดี้โรเบอร์สันนะครับร็อบโบ ที่สนิทสนมกับโมซาลาห์พอสมควรก็บอกเหมือนกันว่าเอ๊ะเขาก็ก็ดูผมก็ยังมั่นใจว่าเขายังยังจะอยู่อะไรลักษณะแบบนี้ออกมาถ้าเอาในวงในจริงๆนะครับที่มีความใกล้ชิดสนิทสนมกับทางโมซาลาห์ก็จะออกมาแบบนี้แต่ถ้าเป็นในเรื่องของสื่อก็จะมาออกมาอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเอากันจริงๆชั่วโมงนี้ผมเชื่อว่าทางซาอุดิอาระเบียก็คงรู้แหละว่าถ้าจะเอาตอนนี้มันก็คงจะเป็นไปได้ยากเพราะฉะนั้นอาจจะกลับมาใหม่อาจจะมีการมาคุยจริงอาจจะกลัวมีคู่แข่งเข้ามาแย่งโมซาลาห์ไปหลังจากนี้หรือเปล่าก็มาอาจมาตกลงกันล่วงหน้าเป็นไปได้ทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตกใจเพราะว่าข่าวเนี่ยมันห้ามไม่ได้จริงๆอย่างล่าสุดโมพาลูกไปเล่นเลโก้แลนด์พาลูกแค่ไปเล่นเลโก้แลนด์ไปอะไรข่าวยังถูกนำเสนอออกมาว่ากำลังเดินทางไปเพื่อเจรจาในการย้ายทีมแล้วหรือถ้าเอาหลังจบเกมกับแอสตันวิลล่าแค่ก้มหน้าลงไปเอาเสื้อขึ้นมาเช็ดเหงื่อถ่ายรูปช็อตจังหวะนั้นไปแล้วก็ไปเสนอข่าวว่าโมซาลาห์ร้องไห้จะเล่นเป็นเกมสุดท้ายให้กับลิเวอร์พูลแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นไหมมันอยู่ที่ช็อตต่างๆแล้วก็จะสร้างเรื่องสร้างราวต่างๆขึ้นมาเพราะอย่าลืมว่าโมซาลาห์เขาขายได้ก็ถ้าหากแฟนบอลลิเวอร์พูลเตรียมตัวเตรียมใจว่าจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของโมซาลาห์หรือไม่ก็บอกได้ตรงๆว่ามันอาจจะเป็นไปได้สูงมากแล้วทีเดียวนะครับแล้วก็จะหมดยุครัชสมัยของ เอส เอ็ม เอส นะครับสามกองหน้าลิเวอร์พูลอย่างสิ้นเชิงในฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลสุดท้ายเป็นไปได้สูงแล้วจริงๆแล้วก็น่าแปลกที่สามคนนี้ดันไปอยู่ในซาอุดิอาระเบียทั้งหมดด้วยถ้าเป็นไปตามรูปแบบที่มันอาจจะเกิดขึ้นแล้วก็กลายเป็นว่าทั้งสามคนแยกย้ายกันจากคู่หูกลายมาเป็นคู่แข่งกันที่ซาอุดิอาระเบียทั้งหมดด้วยเหมือนกันน่าสนใจและติดตามในเรื่องนี้แต่ถ้าเอาน้ำหนักกันจริงๆตอนนี้ก็คงจะต้องบอกว่าโอกาสนะครับที่เรื่องราวจะเกิดขึ้นในเรื่องของการย้ายทีมของโมซาลาห์เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นในเดือนมกราคมหรือเดือนตลาดซัมเมอร์ปิดฤดูกาลนี้น่าจะเป็น timing นั้นเหมาะสมที่สุดและทางอัลอิติฮัดหรือใครก็แล้วแต่ถ้าอยากจะได้โมซาลาห์จริงช่วยมาเนิ่นๆเรื่องกระเป๋าหนักๆอ่ะต้องมาอยู่แล้วล่ะแต่เวลาควรจะตัดสินใจกันเนิ่นๆไม่งั้นแล้วคนที่ลำบากใจที่สุดมันก็อาจจะตกอยู่ที่เนี่ยลิเวอร์พูลหรือโมซาลาห์นี่แหละว่าเอ๊ะตกลงมึงต้องการแล้วทำไมมึงช้าอย่างนี้ก็ว่ากันไปก็มาอีกเรื่องนึงเรื่องสุดท้ายนะครับในแง่ของ ผู้อำนวยการกีฬาของลิเวอร์พูลนั่นก็คือเรื่องของไมเคิล เอ็ดเวิร์ดส์นะครับกลับมาเป็นข่าวอีกครั้งหนึ่งว่าทางกลุ่ม เอฟ เอส จี นะครับกำลังจะพยายามดึงตัวให้เขากลับมารับหน้าที่กลับมารับตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาของทีมนะครับซึ่งแฟนบอลลิเวอร์พูลรู้สึกอุ่นใจไม่ได้ยินชื่อนี้เพราะผลงานในการที่มีส่วนที่อยู่เบื้องหลังปิดทองหลังพระช่วยให้เจอร์เก้นคล็อปได้ตัวผู้เล่นดีๆนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นที่มีชื่อเสียงนะครับแต่เน้นในเรื่องของความสามารถและอาจจะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ในทีมของเจอร์เก้นคล็อปได้ราคาเหมาะสมตรงนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วก็ถูกถ่ายทอดต่อสู่จูเลียนวอร์ดนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ตกเป็นข่าวเช่นเดียวกันว่าอาจจะเป็นแคนดิเดตที่จะกลับมาสู่สโมสรหรือจะกลับมาทั้งคู่เลยหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบแต่มันมีข่าวออกมาแล้วนะครับว่าในช่วงเวลาเดียวกันกับที่ทีมกำลังจะประเมินผลงานของยอร์กชมัตเคอร์พอดีซึ่งหลายคนก็ค่อนแคะกันนะครับว่านักเตะทั้งหมดที่นอกเหนือจากอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดมินิกโซบอสไลแล้วก็ยังวนเวียนอยู่แค่ในบุนเดสลีกาที่เขาไม่ได้มีความสามารถมากพอที่จะออกไปดู นักเตะนอกประเทศเยอรมันหรือเปล่าลักษณะแบบนั้นด้วยนะครับแล้วดูเหมือนว่าการทำงานที่ค่อนข้างล่าช้าลิเวอร์พูลต้องมานั่งรอคอยนักเตะจนกระทั่งวันสุดท้ายของตลาดนักเตะซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะในระยะหลังๆแล้วก็อาจจะกลายเป็นจุดบอดแล้วก็หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าเขาเหมาะที่จะอยู่ต่อกับทีมต่อไปหรือเปล่าแต่มันก็น่าคิดเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าหากลิเวอร์พูลขายอันนี้คิดเล่นๆนะครับสมมติว่าลิเวอร์พูลขายโมซาลาห์ในช่วงตลาดเดือนมกราคมได้เงินมาสองร้อยกว่าล้านปอนด์เนี่ยแล้วไมเคิล เอ็ดเวิร์ดส์กลับมารับตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาได้เหมือนกันเนี่ยเขาจะเนรมิตเงินสองร้อยล้านปอนด์ตรงนี้ออกมาอย่างไรแค่คิดก็น่าสนใจแล้วอาจจะบริหารจัดการหรือมีเสน่ห์มีเทคนิคในการดึงนักเตะชั้นนำที่ดึงยากๆแล้วก็มีข้อเสนออะไรแปลกๆใหม่ๆนะครับหรือการปล่อยตัวผู้เล่นลิเวอร์พูลออกไปให้กับทีมอื่นก็น่าจะมีอะไรน่าสนใจติดตามซึ่งมาดูกันต่อไปว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะครับซึ่งหลายคนก็อยากให้เกิดขึ้นในฐานะแฟนบอลลิเวอร์พูลเรารู้อยู่แล้วว่าเขาฝากผลงานที่น่าประทับใจเอาไว้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนี่คือความเคลื่อนไหวนะครับของลิเวอร์พูลในช่วงเวลาที่ปิดพักเบรกทีมชาติมีอะไรน่าสนใจติดตามเราจะเอากลับมาเสนอกันอย่างนี้เป็นประจำติดตามได้ทุกช่องทางครับผม